การลอยกระทงนั้นเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่คงคาในการที่พระแม่คงคาได้ให้ชีวิตให้ประโยชน์กับพวกเราทุกคนรวมทั้งเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีสืบสานประเพณีลอยกระทงกันมานานการลอยกระทงนั้นเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่ามีคุณค่าในระดับครอบครัวคือครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกันมาลอยกระทงร่วมกันและสำหรับปีนี้นะครับก็อยากให้การลอยกระทงเป็นการอนุรักษ์ในเรื่องของธรรมชาติไปด้วยนะครับใช้หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวหรือหนึ่งกระทงหนึ่งคู่รักครับเพื่อไม่ให้ปริมาณกระทงที่เมื่อผ่านกิจกรรมไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นขยะที่เป็นส่วนเกินในแม่น้ำลำคลองและก็ร่วมกันรักษาแม่น้ำลำคลองของเราไว้ด้วยนะครับและอีกประการหนึ่งคุณค่าทางสังคมก็คือในเรื่องของการสืบสานประเพณีอันดีงามของชนชาวไทยสืบต่อไปยังลูกหลานต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับชาวไทยทุกท่านชาวสุพรรณบุรีด้วยนะครับไปลอยกระทงด้วยกันนะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับใน บริเวณที่จัดงานที่ใกล้บ้านเรือนท่านที่สำคัญขอให้ท่านได้ช่วยกันอนุรักษ์อนุรักษ์ประเพณีแล้วก็ขอให้อนุรักษ์ในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยคือในเรื่องของการใช้กระทงธรรมชาติและก็ใช้กระทงจำนวนที่ไม่มากเกินไปก็คือหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงหรือหนึ่งคู่รักหนึ่งกระทงครับขอบพระคุณครับ
แก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ